ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใคร อยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปันฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสอนศิลป์เวลาดีๆแบบนี้นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 16:50 น.กับพี่โจภานุพลเอกเพชรครับ เป็นยังไงครับน้องๆครับพี่โจตาโตพอหรือยังครับ โตอีกไหมครับ พี่โจว่าท่าทางจะไม่ไหวแล้วครับคือถึงแม้ว่าพี่โจจะทำตาโตมากสักแค่ไหนก็สู้เจ้านกชนิดหนึ่งไม่ได้ น้องๆทราบไหมครับว่าเป็นนกอะไร ใช่แล้วครับเจ้านกฮูกนั่นเองครับ ใช่แล้วครับนกฮูกเนี่ยความสามารถในการมองเห็นของเขานะครับมากกว่าคนถึง100เท่า และที่สำคัญ มุมมองที่เขามองออกไป กว้างถึง100องศาครับทำให้นกฮูกสามารถกะระยะในการจับเหยื่อได้ ดีกว่านกชนิดอื่นๆได้ยินกิตติศัพท์ของนกฮูกกันมาขนาดนี้แล้วน้องๆคงอยากจะเห็นภาพนกฮูกกันแล้วใช่ไหมครับว่าเขาจะตาโตแค่ไหนเพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปลุยกันเลย
ช่วงวาดเด็ดเด็ดแบบเด็กๆ
เอาละครับถึงเวลาที่จะมาวาดรูปนกฮูกกันแล้วนะฮะนกฮูกเนี่ยจุดเด่นของเขาก็อยู่ที่ตาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเริ่มที่ตากันเลยครับพี่โจจะวาดรูปวงกลม2วงแน่เป็นตาของเขานะครับ ก็วาดวงกลมข้างใน หลังจากนั้นเติมขอบของเขาขอบของตาเขาครับอาจจะวาดเป็นรูปคล้ายๆกับไข่นะครับไข่2ฟองหลังจากนั้นครับปากของเขาครับให้น้องๆวาดรูปหยดน้ำแต่ว่าเป็นหยดน้ำที่ ตรงปลายแหลมอยู่ด้านล่าง หัวของเขาให้น้องๆวาดเป็นเส้นโค้งๆนะครับข้างๆดวงตาของเขาอาจจะมีปลอยขนครับทำแบบเดียวกันอีกฝั่งหนึ่ง ช่วงตัวของเขานะครับเป็นเส้นโค้งที่เว้าเข้ามาหน่อยนึง ขาของเขาเนี่ยก็ให้วาดเป็นวงรีอันกลางใหญ่แล้วก็ข้างๆเล็กเล็กอีก2อัน ช่วงของหางของเขานะครับให้วาดเป็นเส้นคู่ลงมาแต่ว่าปลายแยกออกจากกันแล้วก็ปิดแล้วก็ทำอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็เติมส่วนของเส้นโค้งเข้าไปทั้งสองข้าง นี้นะครับก็ได้หางแล้วคราวนี้มาถึงช่วงปีกของเขาครับก็เติมเส้นต่อออกมาเลยครับ แผงอกของนกฮูกนะครับก็จะมีขนก็วาดเป็นเส้นโค้ง แล้วก็วาดลวดลายเป็นรูปหยดน้ำเล็กๆ เหมือนจะเสร็จแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่โจอยากจะเน้นในส่วนของดวงตาเขาเพิ่มเติมก็ใส่ลายเข้าไปเลยครับนี่ลากเส้นจากวงกลมนะครับ มาที่ด้านนอกของรูปไข่ ใส่ลายเข้าไปข้อขาของเขาครับเป็นเส้นโค้งนิดๆนะครับ เอาละถึงเวลาขั้นตอนของการระบายสีพี่โจจะใช้สี oil pastel ครับสีม่วง ระบายในช่วงของขนของเขานะครับ นกฮูกในธรรมชาตินะครับ เขาเองเนี่ยก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับมีทั้งสีขาวสีเทาสีน้ำตาลนะครับ ก็แล้วแต่จินตนาการของน้องๆเลยนะครับ เนื้อลายตรง <coughs> ช่วงแผงอกของเขานะครับท้องนี่ก็เป็นสีน้ำตาลเหมือนกัน เสร็จเรียบร้อยนกฮูกของพี่โจครับ นี่ ตาโตไหมเป็นยังไงบ้างเทียบกับตาพี่โจ
ช่วงสอนศิลป์กับชิ้นงานมันๆ
ช่วงที่แล้วเนี่ยสอนน้องๆวาดรูปนกฮูกกันไปแล้วใช่ไหมครับคราวนี้ ให้น้องๆวาดรูปนกฮูก เฉพาะส่วนหัวแล้วก็ตัวของเขาลงบนกระดาษลังครับแล้วก็ตัดออกมาได้อย่างที่พี่โจมีอยู่ตอนนี้นะครับนี่เลยนะครับ แล้วเราก็นำมา ทาสี แต่ก่อนที่จะทาสี พี่โจจะเขียนลง ในส่วนของขนตรงแผงอกของเขาลงไปก่อนเส้นโค้งๆ หลังจากนั้นก็ระบายสีเลยสีที่ใช้นะครับเป็นสีอะคริลิกนะครับสีน้ำตาลระบายให้เต็มแผ่นเลย เว้นในส่วนของขนตรงแผงอกไว้นะครับ และในสุดที่เป็นรายละเอียดก็อาจจะใช้แปรงที่เล็กลงมาหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นด้านในนะครับเป็นสีน้ำตาลอ่อน น้องๆจำได้ไหมครับพี่โจเคยบอกวิธีการผสมสีน้ำตาลอ่อน ก็ใช้สีเหลืองแล้วก็เติมสีแดงแล้วก็สีขาว ประมาณนี้นะครับ <coughs> แล้วเราก็ รอให้สีแห้งนะครับแล้วก็จะมีอันที่สีแห้งเรียบร้อยแล้วแบบนี้ เติมในรายละเอียดนะครับใช้สีเมจิกนะครับแถบข้างๆนี้ให้เป็นปีกของเขานะครับหลังจากนั้นครับน้องๆตัดกระดาษลังมา อย่างนี้ แน่นะครับหลังจากนั้นก็นำมาทาสีน้ำตาลอ่อนครับ แบบนี้นะครับก็เก้าแล้วก็แปะลงไป แปะในส่วนของตาของเขาเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนี่สีขาวครับระบายลงไปตรงกลาง แล้วก็รอให้สีขาวนี้แห้งนะครับเราก็ใช้สีปากกาเมจิกเติมตาดำเขาเข้าไปนะครับในระหว่างที่รอให้แห้งนี่เลยปากกาเมจิกสีน้ำตาลครับทำให้ตาของเขาโดดเด่นขึ้นมา หลังจากนั้นครับตัดกระดาษเพิ่มเติมส่วนของปากของเขานี่นะครับหางแปะไว้อีกตรงนี้ ขาสองข้าง ในส่วนของ ปากของเขาปากของนกฮูกนะครับด้านหลังพี่โจแปะเทปกาวกับตัวคลิปหนีบกระดาษครับแล้วเราก็นำมา ทากาวแปะลงไป ปากของเขาก็จะเผยออกมานิดนึง หลังจากนั้นก็เทปกาวสองหน้าแปะกับเท้าของเขาทำให้เท้าของเขานูนออกมานิดนึง ตกแต่งในรายละเอียดนิดหน่อยตรงเท้าก็ เส้นปั๊บปั๊บรอให้ทุกอย่างแห้งสนิทแล้วก็ตกแต่งตาดำเขาก็จะได้เป็นแบบนี้ แวบเป็นยังไงนี่ เสร็จเรียบร้อยครับ ตรงนี้ตรงที่มีคลิปหนีบกระดาษเราสามารถนำรูปของใครก็ได้นะครับรูปของคุณพ่อคุณแม่หรือว่ารูปของน้องๆเองมาหนีบไว้ตรงนี้เหมือนกับว่าเจ้านกฮูกเนี่ยเขาคาบรูปมาส่งเรา เป็นยังไงครับแล้วตรงเท้าของเขาตรงนี้มันสามารถใช้วางสิ่งของได้ด้วยเดี๋ยวดูตัวอย่างครับ นี่ พวงกุญแจต่างๆนะครับเอามาคล้องไว้แบบนี้นี่เป็นยังไงแขวนกุญแจได้ด้วย แป๊บ กุญแจบ้านกุญแจรถ และนี่แหละครับที่แขวนแสนอาร์ตนกฮูกของพวกเรานี่ และนอกจากนั้นนะครับนี่พี่โตยังมีตัวอย่าง น้องๆอาจจะทำเป็นลวดลายแบบอื่นนกฮูกบิน ครับ นี่ นกฮูกบินแบบนี้นะครับก็เช่นเดียวกันตรงปากของเขาก็ด้านในมีคลิปหนีบกระดาษที่สามารถแปะรูปไว้ได้นะครับแล้ว กางปีกแบบนี้นะครับสามารถ ใส่หรือแขวนของได้มากกว่าแขวนไว้ที่เท้าด้วยนี่ นี่แหละครับที่แขวนแสนอาร์ตน้องๆสามารถใช้จินตนาการของน้องๆเองนะครับ บวกกับนี่เทคนิคการตัดการแปะต่างๆเนี่ย สร้างสรรค์เป็นที่แขวนแสนอาร์ตของน้องๆที่อาจจะไม่ใช่ นกฮูกก็ได้อาจจะเป็นสัตว์ชนิดอื่นก็ได้นะครับส่งมาให้พี่โจดูได้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะส่งมาเป็นชิ้นงานเลยเนี่ยส่งมาทางไปรษณีย์ครับตู้ปน12ปนฝประดิพัทธ์กรุงเทพ10400นะครับหรือว่าถ้าอยากจะ เก็บงานของตัวเองไว้นะครับถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้พี่โจได้ส่งมาทางอีเมลก็ได้ครับสอนศิลป์ @thaipbs.or.th หรือว่าง่ายๆสะดวกสะดวกเลยถ้าน้องๆเล่น Facebook www.facebook.com/สอนศิลป์คลับนั่นเองนะจ๊ะเอาล่ะตอนนี้พี่โจคงจะต้องขอตัวไปก่อนนะครับเอาไปอวดเพื่อนๆหน่อยว่านี่ มีนกฮูกคาบรูปชายหนุ่มหล่อมาส่งถึงบ้าน รูปใครก็ไม่รู้ เจอกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 16:50 น.กับรายการดีๆที่พี่โจจะมา สนุกคิดสนุกเขียนสนุกเรียนรู้ศิลปะกับน้องๆนั่นก็คือรายการสอนศิลป์ทางไทย PBS แห่งนี้วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
ปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยหรู ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน